และในตอนนี้ครับผมอยู่กับ Eagle One รหัสใหม่ของเราครับ ยินดีต้อนรับนะครับ ท่านร้อยตำรวจโทวรดลวงเวียงครับ สวัสดีครับท่านผู้หมวดครับ
สวัสดีครับน้องบอลสวัสดีครับ
โอ้โหนะชื่อคำจะเรียกว่ายศคำนำหน้าชื่อก็ไม่ต้องบอกนะว่าทำอาชีพอะไร
ครับผม
นะครับ เป็นข้าราชการตำรวจใช่ไหมครับ
ครับผม
อยากจะเอ่อเรียนเชิญนะครับ ท่านผู้หมวดลองแนะนำให้กับท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านได้รับทราบหน่อยครับ
สวัสดีครับ ผู้ แขกผู้มีเกียรติหรือผู้ที่รับชมรายการ iBOSS อยู่นะครับ ร้อยตำรวจโทวรดรวงเวียนนะครับปัจจุบันก็ยังรับราชการอยู่ครับ อยู่ที่สถานีตำรวจรถไฟอำเภออรัญญประเทศจังหวัดสระแก้วครับ ก็เห็นตำรวจหลายๆหน่วยมาครับตำรวจรถไฟก็อยากมารวยเหมือนกันครับ
ครับ โอ้โหนะสมัยก่อนเขาเคยบอกว่ารถไฟเรือเมล์ลิเกตำรวจใช่ไหมครับท่านหมวด
ครับ
อันนี้ทั้งตำรวจทั้งรถไฟอยู่ด้วยกันเลยแหละฮะ
อันนั้นอันนั้นมันสมัยเก่าครับ <laughs> สมัยสมัยนี้อยากรวยครับสมัยนี้อยากรวยครับ
เอาละไม่ไม่ไม่ทับแล้วนะครับ อ๋อนะครับนะฮะท่านผู้หมวด
ครับ
ตอนนี้เรียกว่าไปเจอธุรกิจได้อย่างไรครับทั้งนั้นอยู่ที่อรัญญประเทศนะฮะ
จริงจริงๆแล้วธุรกิจนี้มีมีคนมาแนะนำผมหลายปีครับ
ครับ
แต่คือ คือจริงๆแล้วคือตอนนั้นผมยัง ยังพอมีเงินอยู่
ครับผม
พอมีเงินแบบไหนครับกู้ได้อยู่ครับยังไม่มองหาโอกาส
อ๋อ ครับ
ไม่มองหาโอกาสคือมีเงินกู้มาใช้อยู่
นั่นคือกฎธรรมดาของเอ่อคนทั่วไปเลยนะถ้าเกิดมีเงินก็ไม่ค่อยจะมองหาอะไรนะฮะ
ของ ใช่ครับ ใช่ครับใช่ใช่
เวลาจะมาเจอมาทำจริง ๆ ก็คือต้องช่วงแบบโอ้โหไม่ไม่มีแล้วใช่ไหมฮะ
ครับตันแล้ว
ตันแล้วใช่ไหมฮะ แต่ก็ได้รับโอกาสเอาไว้นะฮะ
ก็ ก็ต้องขอบคุณครับต้องขอบคุณทุกครั้งที่ มีเงินเข้าอังคารศุกร์อังคารศุกร์คนที่มาแนะนำให้ผมครับหรือบังคับผมมาอยู่ในธุรกิจนี้ครับ
ครับ ครับผม ครับ
คุณรุจิราพรหวังชุ่มกลางครับต้องขอบคุณเขาครับ
อ๋อ ครับ
ไม่ได้อยู่ในธุรกิจนี้คงจะแย่เหมือนกันครับชีวิตชีวิตครอบครัวคงไม่มีที่ทางจะเดินแน่นอน
ครับ
เพราะมันกู้ไม่ได้แล้วครับมันตันแล้ว
อืม ครับผมเมื่อกี้เรียกว่าใช้คำว่าบังคับเลยนะฮะ
ใช่มั้งครับ
คนที่ไปแนะนำไป ชวนหรือว่าไปแนะนำยังไงทำไมถึงได้บังคับขนาดนั้นท่านผู้หมวดครับ
อืม คือช่วงเทศกาลสงกรานต์ผมก็จะกลับบ้านบ้านผมอยู่ อยู่บ้านเดียวกันกับท่านเพชรจรัสครับที่ยโสธร
อ๋ออยู่ยโสธรครับ
ครับยโสธรด้วยกันครับ อ่าก็พาผมไปเข้างานฟังก์ชันที่กรีนพาร์ค
ครับ
ยโสธร ก็ช่วงนั้นก็ คือไปเพื่อให้มันแล้วแล้ว
ปัดรำคาญนะฮะ
ไปให้มันแล้วปัดความรำคาญกับคนที่มาชวนครับ
ครับผม
เพราะว่าเป็นตำรวจสามสิบปีนี่มันไม่เชื่อว่าธุรกิจแบบนี้มันจะมีครับ
ครับ
มันจะไม่มีในโลกใบนี้ด้วยครับ
ครับผม
คือคือเคยเห็นแต่คนที่ข้างๆบ้านเขาเล่ามาอย่าไปทำนะ
อืม
โดนหลอกมาแล้วโดนต้มมาแล้วครับ
โอ้โหนักวิชาการอิสระข้างบ้านนะฮะ
ฮะ ครับ เป็นอย่างนั้นจริงๆครับ
ก็ ครับผมแต่พอไปด้วยความปัดรำคาญวันนั้นไปเจออะไรครับท่านผู้หมวดถึงได้ตัดสินใจทำครับ
ในฟังก์ชันวันนั้นคนเยอะมากครับ
ครับผม
รู้สึกว่ามึนหัวเพราะว่าในฟังก์ชันน่ะ
ครับ
จำจำได้วันนั้นอ่ะคนคนที่ขอบคุณครับคนที่เหมือนผมที่สุดในฟังก์ชันนะครับ
ครับ
มีหนี้เหมือนผมครับ
อืม
พิธีกรคนที่เขียนแผนคืออ่าอ่าอ่าผอ.บุญกว้าง
อ๋อครับผม
บุญกว้างธานนท์และลูกชายท่านเป็น
ครับ
เอ็ม ซี หล่อมากวันนั้นนะ
ครับผม
ท่านถามในห้องประชุมว่าในห้องประชุมแห่งนี้มีใครเป็นหนี้มั่ง
ครับ
ทุกคนยกหมดครับ
ครับ
แต่ใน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 ห้องประชุมแห่งนั้นมีหลายอาชีพมาก
ครับ
ด็อกเตอร์ก็มีผอ.กำนันผู้ใหญ่บ้าน
ครับ
ตำรวจทหารเต็มหมดแล้วครับ
แม่ค้าก็มีนะฮะ
ประมาณครับ แม่ค้าส้มตำ
ครับผม
ตัวเดือนละเดือนละได้ได้เดือนละแปดเก้าหมื่นหรือเป็นแสนครับ
ครับ
ไม่น่าเชื่อ
อืม
แต่ก็ยังไม่เข้าใจครับ
ครับ
เพราะว่ามันที่ไปเมาด้วย เมาเมาเมานิดนึง
อ๋อ เมา
เมาเมานิดนึง
ตำรวจนี่ต้องเริ่มเข้าฟังก์ชันด้วยการเมาตลอดหรือเปล่าไม่ไม่ไม่เกี่ยวนะครับ
ดีใจได้กลับบ้านครับนานๆทีได้กลับบ้านสงกรานต์
อ๋อครับผม ครับ
ครับ upline ก็เลยบังคับไป
อ๋อ
ก็เลยไปหน่อย
ครับ
ว่าก็ก็ก็ยังไม่เข้าใจนะครับวันรุ่งขึ้น upline เขามีแผนของเขาพาไปบ้านเพชรจรัสสิ่งที่ผมเปิดใจคือไปบ้านเพชรจรัสครับ
ครับ อ๋อ
บ้านพานเพชรจรัสผมก็ไม่เชื่อว่าคนที่รวยเป็นร้อยล้านเขาทำตัวอย่างนี้
ครับ
ผมไปหวัดดีท่าน
ครับ
พอดูดูตอนกลางคืนเห็นในใส่สูทอย่างเงี้ยมันมันมันแตกต่างไปที่บ้านใช่ไหมครับ
ครับผม
ไปถึงไปยกมือไหว้ใช่เหรอใช่เพชรจรัสคนเมื่อคืนเหรอใส่กางเกงขาสั้น
ครับ
แล้วก็รดน้ำต้นไม้อยู่หน้าบ้านครับผมไปหวัดดีท่านสิ่งที่เปิดใจที่สุดคือ
ครับผม
ท่านบอกอ่าอ่าเขาเรียกอะไรการดำเนินชีวิตของข้าราชการ
ครับ
ว่า ท่านถามผมคำแรกว่าท่านเป็นหนี้อยู่เท่าไหร่
อืม
ผมบอกผมหนี้สามล้านครับ
อืม
ตำรวจมาสามสิบปีเป็นหนี้สามล้าน
ครับ
ท่านกู้มาใช่ไหมครับได้อะไรมั่ง ได้กินได้เที่ยวครับ สัมมาเลเทเมาหมดครับ
ครับ
สามล้านไม่เหลืออะไรครับ
อืม
ท่านบอกว่าท่านมาทำธุรกิจนี้กับผม สองปีสามปีผมจะพาปลดหนี้ครับไปหามาครับ
ครับ
เงินยอดสองแสนห้าท่านพูดอย่างนี้ครับ และมันไม่ถึงกับล้ม ล้มละลายหรือล้มเหลวท่านบอกว่าแค่นี้ครับและจะพาปลดหนี้ก้อนที่มันเป็นสามล้าน
ครับ
สมการแค่นี้ครับ
อืม
บอกผมแค่นี้แหละครับ
เรียกว่าไปเจอโอกาสที่ สมการง่ายๆที่เรายังคิด
ใช่ครับ ครับ
ไม่ถึงเลยนะแล้วก็ไปเจอพื้นที่นะครับ
ครับใช่ครับ
บ้านท่านเพชรที่เรียกว่าสร้างจากธุรกิจนี้จริงๆนะครับ
ใช่ครับ โอ้โห อาณาจักรอาณาจักรครับอาณาจักรแล้วก็ท่านบอกว่า
ครับ
เป็นตำรวจเนี่ย ก็เหมือนครูท่านบอกว่าท่านก็เหมือนอาชีพผม
ครับ
เดือนหนึ่งรับหนึ่งครั้งมันไม่พอครับ
อืม
กู้แล้วตั้งแต่ตอนเป็นตำรวจกู้แล้วนะครับ
ครับ
บวชก็กู้
ครับ
แต่งงานก็กู้ครับ
ครับผม
ออกรถใหม่ก็กู้
ครับ
ลูกเกิดขึ้นมาเรียนหนังสือกู้อีก
โอ้โหนะครับกู้กู้ทุก
ครับ กู้ทุกสถานนะ
สถาบันเลย ครับผม
ครับเอาไปเอามาร้อยละสิบยี่สิบเอาหมดครับเอาไปมา
โอ้ด้านนอกก็เอาด้วยนะครับโอ้
ใช่ครับไม่รู้ว่าตำรวจ หรือข้าราชการอื่นเป็นเหมือนผมหรือเปล่าไม่รู้
ครับ
เพราะว่าลูกขอเนี่ย ไม่มีไม่ได้ใช่ไหมครับ
ครับผม
น้องบาสคงไม่มีลูกคงไม่รู้ว่ามันลำบาก
<laughs> ใช่ครับ
<laughs> ลูกจะไปโรงเรียนเนี่ยไม่มีไม่ได้นะครับ
ใช่ครับ ครับ ครับ
นี่แหละวันวันนี้นะผมผมบอกตรงๆเลยดีใจมากๆที่ไม่ได้อยู่ในธุรกิจ
ครับผม
Business Union Go นะครับผมรอดนะครับ
อืม
ชีวิตผมรอดนะครับ
ครับ เรียกเรียกว่าไปเจอกับธุรกิจ เพราะว่าเปิดใจกับท่านเพชรจรัสเลย
ใช่ครับใช่ครับ
นะครับ เลยตัดสินใจทำเลยนะครับ
เริ่มแรกสี่ร้อยบาทยังไม่มีครับ
อ้าวแล้วครับ
ค่าสมัครไม่มีครับ
ไม่ได้สมัครวันนั้นเหรอฮะ
ไม่ครับเพราะสี่ร้อยบาทไม่มีครับ
ครับผม
upline บอกว่า ถ้าท่านอยากทำท่านจะได้ทำ
ครับ
ผมไปดูต่อครับ ผมไปดูที่ร้อยเอ็ด ไปดูไปดูที่กาฬสินธุ์ต่อครับ
ครับ
ไปดูที่ขอนแก่นต่อ สุดท้ายผมมาดูที่ งานงานบอสครับเปิดใจครับ
ครับ ตอนนั้นจัดที่ไหนฮะงานบอสครับ
ที่ธรรมศาสตร์ครับ
อ๋อ ที่ธรรมศาสตร์นะฮะ
เลือดออกจมูกเลยท่าน
ทะลักเลยใช่ไหม
อยากทำมาก <laughs> อยากทำมาก
<laughs> ครับ
เห็นผู้ผู้คนสำเร็จมากมายครับในธุรกิจเนี่ยไม่น่าเชื่อครับโดยเฉพาะชุดตำรวจดาบสมพงษ์พวกนี้ครับ
ครับ โอ้ ครับ
ไม่น่าเชื่อว่าเดือนเป็นล้านนะครับ
โอ้นะครับ เรียกว่าสายงานเดียวกันไปเจอสายงานเดียวกันเลยเปิดใจมากยิ่งขึ้นนะฮะมีความเชื่อมั่นมากยิ่งขึ้น
ครับ ครับเจอตำรวจด้วยกันครับ
โอ้โหนะครับ เรียกว่าไปเปิดใจกับงานบอสคุณผู้ชม แล้ว ท่านผู้หมวดครับ ท่านผู้หมวดเนี่ยจบ Eagle One นะฮะ
ครับ
ที่รายได้เท่าไหร่ครับ
ผมจบเดือนมีนารายได้หนึ่งแสนห้าหมื่นสองพันบาท
หนึ่งแสนโอ้นะครับ
ครับ
เรียกว่าไม่ธรรมดาเลยทีเดียว ท่านผู้หมวดสร้างสายงานอยู่ที่ไหนครับ
สายงานของผมส่วนมากอยู่อรัญญประเทศสระแก้ว
โอ้โห
แล้วก็อุบลครับ
ครับ
แล้วก็ยโส บุรีรัมย์ครับ
โอ้
สายงานท่านพันตำรวจโทบรรลือนะครับ
อ๋อครับผมก็คือมีเป็นเป็น
ที่บุรีรัมย์
downline ของท่านนะครับ
ใช่ครับใช่ครับ
แล้วท่านผู้หมวด อยู่อรัญญประเทศ แทบจะไม่มีทีมงานอยู่ด้วยเลยนะฮะ
ใช่ครับใช่ครับ
ท่านผู้หมวดต้องดำรงชีวิตอยู่อรัญญประเทศ
ใช่ครับ
แต่ทีมงานสัดส่วนมากเนี่ยอยู่ในภาคอีสาน
ใช่ครับ
ไกลทีมไกลโค้ชอย่างนี้ครับ
ครับ
มีวิธีการยังไงครับ ถึงสามารถสำเร็จได้ครับ
โอ้นี่คำถามที่ ถูกใจผมมากครับ
ครับ
ธุรกิจนี้ครับบางคนเขาบอกว่า จะทำได้เหรออยู่ไกลโค้ชอยู่ไกล upline ไม่สำคัญครับ
ครับ
เพราะเดี๋ยวนี้ธุรกิจเราเนี่ย เรียนรู้จาก YouTube
ครับ
จากฟังก์ชันแล้วยัง YouTube ได้ครับคนสำเร็จมากมายเปิดใน YouTube ครับ ฟังครับเรียนรู้กับเขาได้ครับ
ครับ
แต่ที่ผมสำเร็จได้มาถึงวันนี้ผมอดทนครับยืนการครับ สองปีครับ
อืม ครับ
ที่แตะแสนอีกสองปีแล้วครับ
โอ้ นะครับตามโครงการที่ท่าน
ครับผมก็
เอ็ม ดี บอกเมื่อกี้เลยนะฮะ
ใช่ครับ ผมก็ใช้เวลาว่างๆครับ
ครับ
อาชีพตำรวจเป็นอาชีพที่รักนะครับ
ครับ
แต่มันไม่ตอบโจทย์กับรายได้ครับ
อืม
มันไม่พอค่าค่าใช้จ่าย
แต่ก็ยังเรียกว่ารับราชการไปด้วย แล้วก็ทำธุรกิจนี้ควบคู่ไปด้วย
ใช่ครับ
ก็คือสามารถแบ่งเวลาได้เลยนะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ
โอ้นะครับ เรียกว่าจริงๆงานยุ่งไม่ยุ่งอยู่ที่เราแบ่งเวลาใช่ไหมฮะ
ใช่ครับยี่สิบสี่ชั่วโมงเท่ากัน
ครับ
ใครจะแบ่งเวลาเป็นไม่เป็นแค่นั้นเอง
ครับผม
ผมก็เอาเวลาที่ ที่ท่านโค้ชเขาเขียนแปดแปดแปดใช่ไหมครับ
ครับ
ช่วงเวลาแปดสุดท้ายเนี่ยส่วนมากผมจะไป ดื่มไปเที่ยวครับ
ครับ
ผมบอกว่าเอาเวลาช่วงนี้แหละครับวันละชั่วโมงหรือสองชั่วโมงครับ
ครับ
ช่วงนี้แหละครับ
ก็เปลี่ยนใหม่จากไปดื่มไปเที่ยวก็ไปหาเงินแทน
ระบบนี้เปลี่ยนผมเกือบสามร้อยหกสิบครับ
นะครับ โอ้โหนะครับ
ไม่เชื่อวิกฤตนี่มันจะเปลี่ยนคนได้จริงๆครับ
ครับ
เหมือนเหมือนท่านพันตำรวจโทบรรลือผมเคยชวนสองปีที่แล้วครับเขาบอกว่าผมในหน้าตาเหมือนผีครับ
ครับ
<laughs> เหมือนผีแบบหน้าตาดำกินแต่เหล้าเมาแต่ยาครับ
ครับผม
เขาเลยไม่มากับผมครับ
อืม
พอผมไปชวนเมื่อสามเดือนที่แล้วครับ
ครับ
ผมขี่รถใหม่
อืม
หน้าตาเปลี่ยน
ครับ
หล่อขึ้นกว่าเดิม
โอ
จากแก่มันหนุ่มกว่าเดิมทีเนี้ย
้ ทำตั้งแต่แก่ยันหนุ่มเลยนะ
ยังหนุ่ม
โอ้โหนะครับ
ครับ ไม่น่าเชื่อว่าสินค้ามันเปลี่ยนคนได้จริง
โอ้โหนะครับเรียกว่าสิ่งที่ทำให้
ครับ
downline หรือผู้คนที่จะตามมามีความมั่นใจก็คือหนึ่งจากตัวเราเองเลยนะครับความมั่นใจการเปลี่ยนแปลงของตัวเราใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วก็ผลลัพธ์เมื่อกี้อย่างที่บอกผลลัพธ์ใหม่ได้อะไรครับ
ครับ ผมทำธุรกิจนี้มาสองปีผมทำประมาณ สี่เดือนครับผมจบ Leader Star
โอ้โห
ผมไปออกรถ Ford Ranger ป้ายแดงมาเลยครับ
โอ้โหนะครับฟอร์ดกระบะใช่ไหมสี่ประตูนะครับ
หนึ่งคัน ครับครับ ครับแต่ยิ่งรถเป้าหมายรถเนี่ยคือมันก็มีอยู่แล้วในครอบครัวแต่ผมก็อยากได้ว่า มันจะส่งได้ไหม
ครับ
เพราะเงินเดือนตำรวจเหลืออยู่ สองพัน กว่าบาทครับ
โอ้นะครับ
ส่งไม่ได้แน่นอนครับ
ครับ
ผมก็ลุยในธุรกิจนี้เอาเงินธุรกิจนี้แหละครับส่ง ครับ
อืม
สิ่งที่ผมได้ที่สุดคือ สารอาหารนี่แหละครับผมป่วยป่วยเป็นภูมิแพ้อย่างหนักนะครับ
ครับ ครับผม
ภูมิแพ้อย่างหนักถึงกับพ่นยา
ครับ
แต่มาเจอสารอาหารของบริษัทเราเนี่ยต้องขอบคุณท่าน ซี อี โอ มากๆครับมันหายไปไม่รู้ได้ยังไงครับ
เรียกว่า
ภูมิแพ้นี่ครับ
ภูมิแพ้ก็หายไปนะครับเปลี่ยนแปลงจนกระทั่ง
ครับ
ท่านสารวัตรตามมาเลยนะ
ตามมาเลยครับตามมาเลย
โอ้โหนะครับ นี่คือผลลัพธ์ที่ได้ เรียกว่าเป็นผลลัพธ์ที่เงินซื้อไม่ได้นะฮะท่านผู้หมวดครับ
ครับ ใช่ไม่ได้ครับสุขภาพซื้อไม่ได้แน่นอน
โอ้โห จากบุคคลที่ไม่ชอบเอนตี้ไปสะเดาะเคราะห์ให้
ครับ
upline
<laughs> สะเดาะเคราะห์หน่อย
ณตอนนี้เรียกว่าสร้างทีมงานเติบโตครับถ้าเกิดตอนนี้นะมีท่านผู้ชมที่ทางบ้านดูอยู่ครับท่านผู้หมวดครับอาจจะมีความรู้สึกเหมือนท่านผู้หมวดตอนนี้แหละ
โอ้ ครับครับ ครับ
ไม่ชอบเอนตี้จะไปสะเดาะเคราะห์ให้เสร็จหรือว่า
ครับ
ไม่เอากับธุรกิจนี้เลย
ครับ
มีอะไรที่อยากจะฝากกับคนที่กำลังดูอยู่ตอนนี้ครับท่านผู้หมวดฮะให้ความมั่นใจนะครับ
ผมผมอยากอยากจะบอกคนที่ยังไม่รับโอกาสนะครับ ผมบอกว่างานที่พวกท่านทำทุกวันนี้ก็ดีอยู่แล้วแหละครับแต่ว่าคิดดูครับหนึ่งเดือนน่ะ ออกหนึ่งครั้งถูกไหมครับแต่เราใช้ทุกวันนะครับ
ครับ
เงินตื่นขึ้นมาใช้แล้วนะครับ ท่านหนีไม่ออกงานเครือข่ายครับ แต่ว่าท่านจะหาเครือข่ายดีๆ แบบนี้ไม่ได้ครับ ท่านเปิดใจไปรับฟังกับ upline เขาหน่อยครับ ชอบไม่ชอบเป็นเรื่องของท่านครับ
ครับ
จริงไหมครับ
ใช่ครับ
ถ้าท่านชอบท่านมาลุยกับธุรกิจนี้ท่านผมว่าท่านรวยแน่นอนครับ
ครับผมนะโอ้โหยอดเยี่ยมเลยครับ ชอบไม่ชอบ ถ้าเกิดไม่อยากทำก็ไม่มีใครบังคับเราได้นะโอ้โหนะครับ
ก็ไม่ไม่ไม่บังคับครับ เพราะธุรกิจนี้ไม่มีเจ้านายครับชอบตรงนี้ที่ไม่มีเจ้า
ครับผม นะฮะนี่คือประสบการณ์ทั้งหมดของท่านนะเสียดายเวลาเร็วเหลือเกินครับคุณผู้ชมครับ ฝากเป้าหมายสักนิดนึงครับ
เป้าหมาย เป้าหมายครับ ปีหกสามเนี่ย ปีหกสามผมก็จะใช้หนี้บางส่วนครับ แล้วก็ผมอยากจะมี บี เอ็ม ดับเบิลยู เอ็กซ์ วัน มาช่วยทีมครับ
โอ้โห
แล้วปีหกสี่ผมจะลาออกจากราชการครับ
ครับ โอ้โหนะฮะเรียกว่าเป้าหมายแบบ
ปลด
ชัดเจนน่าสะพรึงกลัวมากนะครับ เป็นเป้าหมายที่ยอดเยี่ยมเลยนะฮะ
ปลด ปลดปลดเจ้านายออกปลดเจ้านายหนะครับ
ครับ โอ้โหนะครับ
ครับ
นี่คือเป้าหมายที่ยอดเยี่ยมครับ วันนี้เราได้รับเกียรตินะครับจาก Eagle One นะครับ ต้องขอขอบคุณอีกสักครั้งหนึ่งครับ ท่านร้อยตำรวจโทวรดรวงเวียงครับ ขอบคุณมากครับคุณท่านผู้หมวดครับนะครับ
ครับครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
Audio Jungle. Audio Jungle.